สวัสดีค่ะทุกคนน้ำมนต์ชวนดื่มมามีรีวิวไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการตัดคลิปครั้งแรกแบบที่เต็มที่มากเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ ร้านชื่อว่า Termtem Coffee นะคะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศในร้านนะคะ ก็คือตั้งแต่ประตูทางเข้ามาเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านของทางเคาน์เตอร์ทางด้านหน้าแล้วค่ะ ก็จะมีรายละเอียดที่เป็นเครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็แบบพวกเบเกอรี่อะไรเพิ่มด้วย ทุกคนก็สั่งออเดอร์กันตรงนี้ ส่วนวันนี้เราดื่มไปสองแก้ว เรารีวิวผิดด้วยนะ เราเข้าใจผิดว่าเป็นเออร์เกรย์แต่ที่จริงแก้วที่เรารีวิวไปอ่ะเป็นอูหลง เดี๋ยวมาดูแต่ละแก้วกันนะ ไปกัน มาดูแก้วแรกกันดีกว่าค่ะ แก้วแรกชื่อว่า Golden Peach ค่ะ คือเรารีวิวผิดว่าเป็น Earl Grey ที่จริงมันเป็น OolongTea นะทุกคน ก็คือตามสไตล์ของอูหลงค่ะ มันจะมีความที่เป็นใบชาที่เป็นใบชาแก่ใช่ไหม มันก็จะมีความเข้มแล้วก็กลิ่นของใบชาที่ค่อนข้างชัดค่ะ ตัวพีชก็เลยจะไม่ค่อยเด่นมาก แต่ว่ามันหอมนุ่มละมุนมากเลยนะ ไปดูแก้วที่สองกัน แก้วที่สองค่ะ ตัวนี้จะชื่อว่า Black Vanilla Rum นะคะ จะเป็น EarlGrayTea จริงๆ คราวนี้ไม่รีวิวผิดแล้วนะว่าเป็น Earl Grey จริงๆ อันนี้คือด้วยความที่เขาเป็นวานิลาผสมกันกับรัมอะค่ะกลิ่นมันก็เลยจะค่อนข้างงงๆนิดนึง มีความหวานแล้วเปรี้ยวผสมปนกันอยู่กับบวกกับความ Earl Grey อะมันก็คือหอมนุ่มละมุนมากคล้ายๆค็อกเทลเลย สายชาสายกาแฟไม่ควรพลาดนะคะสองแก้ววันนี้ก็คือเต็มที่เลยค่ะ ไปติดตามกันได้เลยนะที่ร้านชื่อว่า Termtem Coffee and Studio ค่ะ มีสองสาขานะ ก็คือนนทรีพระรามสามกับเซนหลุยค่ะ ไปติดตามกันได้นะทุกคน บ๊ายบาย ขอฝากน้ำมนต์ชวนดื่มไว้กับทุกคนด้วยนะ แล้วก็นี่คือการตัดคลิปครั้งแรกแบบเต็มที่ค่ะ